สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะ มาวิเคราะห์พลังงานในระบบเปิด ที่มีการไหลแบบคงที่สภาวะคงที่นะครับ โดยที่อุปกรณ์ที่เรากำลังจะวิเคราะห์เนี่ยมันเป็น Air Heater ที่ใช้ตามบ้าน นะครับเราก็จะมาเริ่มกัน จากโจทย์เลยนะครับเขาบอกว่าเรามี Electric Heating System นะครับก็คือระบบ การทำ อากาศให้ร้อนนะครับที่ใช้ตามบ้านทั่วไป นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น resistance heater นะครับก็คือเป็นฮีเตอร์แบบตัวต้านทานทั่วไป นะครับจากนั้นเขาก็บอกว่ามีอากาศไหล ผ่านนะครับไอ้เจ้าตัว resistance heater เนี่ยนะครับ โดยที่เขาให้เป็นค่า กำลังนะครับของเจ้าตัวฮีเตอร์มามีค่าเท่ากับ15 กิโลวัตต์ นะครับ จากนั้นเขาก็บอกว่าอากาศเนี่ยไหลเข้านะครับ ไหลเข้าไปที่ heating section เนี่ยนะครับ ที่ความดัน100 กิโลปาสคาล อุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นเขาก็บอกว่า มี volume flow rate นะครับเขาบอกการไหลของอากาศมาเป็นปริมาตรการไหลนะครับ150 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที นะครับ จากนั้นเขาบอกว่ามันมี heat loss นะครับ มีการสูญเสียความร้อนเกิดขึ้น นะครับในโซนที่เป็นโซนฮีเตอร์ของเราเนี่ยนะครับมีการสูญเสียความร้อนไปให้กับสิ่งแวดล้อมอยู่ที่200 วัตต์ นะครับเขาถามหา ตัวอุณหภูมิของอากาศที่ขาออก นะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามหาตอนท้าย นะครับหลังจากที่เราอ่านโจทย์เสร็จแล้วเราก็มาลองวาดภาพนะครับวาดไดอะแกรมสำหรับข้อนี้ง่ายๆกันนะครับก่อนอื่นผมก็จะวาดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ จากนั้นก็จะให้มีอากาศไหลเข้า ที่ทางเข้าหมายเลข1นะครับ แล้วก็มีอากาศไหลออก ที่ทางออกหมายเลข2นะครับใส่ตัวเลขกำกับ นะครับ จากนั้นเขาก็บอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มีฮีเตอร์นะครับการวาดฮีเตอร์เราอาจจะวาดเป็นขดลวดอย่างนี้ก็ได้นะครับ บอกว่ามันมีขดลวดเข้ามาแบบนี้ นะครับแล้วก็เจ้าขดลวดนี้เนี่ยนะครับมี กำลังเท่ากับ15 กิโลวัตต์นะครับเราก็เขียนเป็น ค่ากำลังของเจ้าตัวฮีเตอร์เอาไว้ นะครับจากนั้นเราก็ไปเขียนสิ่งที่เรารู้ที่ทางเข้าและทางออกนะครับเขาบอกเป็น volume flow rate มาหรือ V dot มานะครับเท่ากับ150 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที นะครับ อันนี้เป็น volume flow rate ที่ทางเข้า นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะ ไปใส่ค่า P นะครับ P1 มีค่าเท่ากับ 100 กิโลปาสคาล แล้วก็อุณหภูมิขาเข้า T1 ของเรานะครับ ก็คือ 17 องศาเซลเซียส นะครับ หรือเราอาจจะทำให้เป็นเคลวินเอาไว้รอเลยนะครับ เราน่าจะได้ใช้สมการสภาวะของ ideal gas นะครับ เราก็ หาเป็นเคลวินออกมาได้ 290 เคลวินนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทราบที่ทางเข้า นะครับ จากนั้นเขาก็บอกว่า เจ้าระบบของเราเนี่ยนะครับมีการสูญเสีย มี Q loss นะครับ Q loss เกิดขึ้น เท่ากับ 200 วัตต์ นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออุณหภูมิที่ขาออกครับ T2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราก็ค่อยๆแกะ นะครับจากโจทย์มาให้ครบถ้วนนะครับ จากนั้นก็ แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้อ่านโจทย์ซ้ำอีกรอบว่าสิ่งที่เราเขียนลงไปเนี่ยมันถูกต้องครบถ้วนไหมหน่วยถูกต้องไหม นะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะไปเริ่มที่step ถัดไปนะครับ ก็คือเราต้องไปเขียน assumption ให้ครบซะก่อนนะครับ assumption นะครับ ซึ่ง assumption ในข้อนี้อันแรกเลยนะครับ สำหรับกระบวนการที่เราวิเคราะห์อย่างง่ายเนี่ยมันจะเป็นพวกการไหลคงที่สภาวะคงที่นะครับ ก็จะเป็น SSSF นะครับ steady state steady flow อันที่2นะครับ เราก็จะต้องคิดว่าอากาศนะครับ อากาศ เป็น ideal gas เขียนเป็นภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ข้อ3นะครับ เราก็ต้องถือว่าการเปลี่ยนแปลง kinetic energy กับ potential energy ในเคสนี้มันถือว่าน้อยมากๆ เราไม่เอามาพิจารณา นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ที่เป็นประโยชน์มากกับเราก็คือค่า C นะครับคงที่ เราจะคิดที่สำหรับข้อนี้นะครับ โจทย์จะ ให้เราใช้ ที่ อุณหภูมิ 300K นะครับ อันนี้เป็น ข้อ assumption นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิขาเข้าของเรามันอยู่ที่ 290 เคลวินเนาะ แล้วก็ที่ทางออกเนี่ยก็น่าจะสูงกว่า 290 นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ในช่วง 300 ได้ นะครับ ถัดมานะเราก็ต้องเขียนให้ชัดเจนนะครับว่า โจทย์ให้เราถามให้เราหาอะไรนะครับ ก็คือ T2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ของเรา นะครับ ซึ่งอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับว่าในกระบวนการ วิเคราะห์ของเราเนี่ยถ้าเป็นระบบเปิดปุ๊บเราจะต้องมี 2 ลำดับขั้นนะครับ อันแรกก็คือต้องไปวิเคราะห์ สมดุลมวลก่อน ถัดไปก็เป็นสมดุลพลังงานนะครับ ผมอาจจะเขียนว่าเป็น mass balance ก่อนนะครับ mass balance ไป mass balance ก่อน mass balancing นะครับ ก็คือ การสมดุลมวลนะครับ เราก็จะพบว่า m dot ของอากาศที่ขาเข้า หมายเลข1เนี่ย มันจะต้องเท่ากับ ma dot ของอากาศขาออก นะครับ แล้วก็มีค่า เท่ากับ ma นะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ ในที่นี้ไอ้เจ้า m ของเราเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาเป็น m เขาบอกมาว่าเป็น ปริมาตรการไหล นะครับ บอกมาเป็นปริมาตรการไหล ทีนี้ ถ้าเราจะไปหา m dot เนี่ยนะครับ เราจะหาได้อย่างไร นะครับ ก็สามารถ หาได้ 2 แบบนะครับ อันแรกก็คือถ้าเราคิด แบบ simple เลยก็คือ m dot ของเราเนี่ย มันจะต้องเท่ากับ v dot ตั้งหารด้วยค่า specific volume นะครับ คิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราจะไปหาค่า specific volume มาก่อน แล้วก็ค่อยมาหา ค่า mass flow rate นะครับ หรืออีกอันนึงนะครับที่ ผมมักจะใช้ประจำก็คือผมก็จะยกสมการของ ideal gas มาใช้เลยนะครับ ก็คือ P แล้วผมก็ให้ตรงนี้เป็น V dot เลย นะครับ แล้วก็ m dot แล้วก็ R แล้วก็ T นะครับ P 1 V 1 M 1 R 1 T 1อันนี้เป็น RA นะครับ เพราะฉะนั้น m dot ของเรา จะหาได้จากนะครับ PV dot หารด้วย RA T นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็มีแค่ตัวความดันเนาะเป็น 100 กิโลปาสคาลนะครับ คูณกับปริมาตรการไหลที่เป็น 150 ลูกบาศก์เมตร ต่อนาที นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็น วินาทีเราก็ต้องคูณ1ส่วน60 เข้าไปด้วย นะครับ ก็จะเป็น min per minute per second นะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะหารด้วยค่า RA นะครับ 0.287 นะครับ อันนี้เราจะได้จากตัวตาราง เทอร์โมมานะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ คูณกับค่า T ของเรานะครับ อุณหภูมิเราหาไว้แล้วนะครับ ก็คือ 209 290 เคลวินนะครับ จากนั้นเราก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ เราจะได้ m dot ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ จากนั้นเมื่อเราเสร็จสิ้นกระบวนการ mass balance แล้วนะครับ เราก็จะไปเป็น energy balancing นะครับ energy หรือสมดุลพลังงานนะครับ balance ครับเนื่องจากกระบวนการของเราเป็น steady state steady flow แสดงว่าจะไม่มี delta E ของ system เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสมการของพลังงานของเราเนี่ยจากกฎข้อที่ 1 ก็จะลดรูปลงเหลือ summation ของ energy in นะครับ เท่ากับ summation ของ energy out แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปแกะข้อมูลจากภาพนะครับ โดยอาศัยทิศทางของหัวลูกศรนะครับ ตรงนี้อาจจะใส่เป็นหัวลูกศรให้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นงานทางไฟฟ้าที่ไหลเข้ามาในระบบนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานที่ไหลเข้ากับพลังงานที่ไหลออกเราดูที่หัวลูกศรนะครับ เราจะพบว่าพลังงานที่ไหลเข้าก็คือมี MA นะครับคูณกับ H1 บวกกับงานที่เป็นของตัวฮีเตอร์นะครับ มีอยู่ 2 อันที่เป็นหัวลูกศรพุ่งเข้า เท่ากับผลรวมของพวกหัวลูกศรที่พุ่งออกนะครับ ก็จะเป็น MA คูณกับ enthalpy ที่ขาออกคือ S2 นะครับ แล้วก็บวกกับ Q loss เราก็จะได้ชุดสมการแบบนี้ออกมา จากนั้นเราก็พยายามจัดรูปสมการใหม่นะครับ เพื่อให้พยายามมองให้เห็นตัว T2 ที่เราต้องการ ซึ่งปกติแล้วมันจะอยู่กับเจ้าตัว enthalpy นะครับ เนื่องจากเรามี assumption ข้อ 4 นะครับ ที่บอกว่าค่า specific heat คงที่ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายข้าง เอาเจ้าตัว enthalpy ไปไว้ด้วยกันนะครับ มันก็จะเป็น m dot a คูณกับ h2 ลบ h1 นะครับ แล้วเราก็อาศัยตัว Assumption ของเรานะครับ ที่บอกว่า ตรงนี้นะครับ จากตาราง A2 ของเราเนี่ยนะครับ เราจะพบว่า อากาศของเราเนี่ยจะมีค่า Cp เท่ากับ 1.005 นะครับ เพราะฉะนั้นจาก delta H ของเราจะเป็น Cp delta T นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมเลื่อนหลบลงไปก่อน นะครับ เราจะใช้ค่า เป็น ma dot คูณกับ Cp นะครับ Cp T2 ลบ T1 แบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นชุดสมการของเรา นะครับ แล้วเราก็ค่อยแทนค่าลงไป นะครับ ก็ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ เราจะพบว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย WE นะครับกำหนดมาแล้วเป็น 15 กิโลวัตต์นะครับ Q loss ให้มาเป็น 200 วัตต์แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นกิโลวัตต์ให้มันเป็นหน่วยเหมือนกันก็จะเป็น 0.2 กิโลวัตต์อย่างนี้นะครับ MA เราหาได้แล้วเมื่อสักครู่นะครับ CP ก็ได้จากตารางเท่ากับ 1.005 T1 เรารู้แล้วนะครับว่าเป็น 17 องศาหรือ 290 เคลวินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถหา T2 ได้ นะครับ เราก็แทนค่าไปเลยนะครับว่าตรงนี้เป็น 15 กิโลวัตต์ ลบ 0.2 กิโลวัตต์นะครับ เท่ากับ 3 กิโลกรัมต่อวินาที คูณกับ 1.005 นะครับ หน่วยเป็นกิโลจูล per กิโลกรัม ต่อองศา C นะครับ จากนั้นในวงเล็บของเราก็จะเป็น T2 ลบด้วย T1 นะครับ เราก็ใส่เป็น 17 เข้าไปเป็นองศา C เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายข้างสมการเพื่อหา T2 นะครับ แก้สมการออกมา สุดท้ายเลยนะครับ เราจะได้ค่า T2 ออกมาเท่ากับ 21.9 องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ถ้าเราแทน 17 องศา C เนี่ยนะครับเป็น 290K นะครับ เพราะฉะนั้น T2 ของเราก็จะตอบในหน่วยของเคลวิน นะครับ ซึ่งก็จะ มีค่าเท่ากับค่า 21.9 บวก 273 เช่นเดียวกัน นะครับ ก็จะเป็น คำตอบสำหรับข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ